สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ ในการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ครูจะสอนนักเรียนในหัวข้อ การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 แต่แบบระคนค่ะ คำว่าแบบระคนก็คือ ในโจทย์ 1 ข้อจะมีการดำเนินการทางคณิตศาสตร์มากกว่า 1 เครื่องหมายนะคะ มากกว่า 1 เครื่องหมาย หรือเครื่องหมายเดียวกันแต่มากกว่า 1 ครั้งนะคะ ทีนี้เราไปดูวิธีการกันค่ะ นะคะ ในโจทย์ข้อนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นการดำเนินการมีกี่แบบคะ มีทั้งหมด 2 แบบ นั่นก็คือการบวกและการลบค่ะ แล้วนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าเราจะบวกก่อนหรือลบก่อนนะคะ วิธีการดูง่ายๆค่ะ นักเรียนก็สังเกตว่า โจทย์กำหนดว่าให้เราทำอะไรก่อนคะ ให้เราบวกกันก่อนค่ะ โดยดูจากการใส่วงเล็บนะคะ เพราะฉะนั้นในการบวกลบแบบละคนนะคะ ในกรณีที่มันมีวงเล็บ นักเรียนจะต้องบวกหรือลบในวงเล็บก่อนตามที่โจทย์สั่งนะคะ จากตัวอย่างนี้เขาให้เราทำอะไรก่อนคะ เขาให้เราบวกก่อนค่ะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะ ตัวอย่างค่ะ ทีนี้วันนี้ครูจะให้นักเรียน ทำโดยการ ตั้งนะคะ ให้ทำโดยทำแนวตั้งก่อนนะคะ ทีนี้ อันนี้จำลองสมุดนะคะ ให้เห็นช่องที่ชัดเจน เวลาทำนะคะ ให้นักเรียนใส่เลขโดด แต่ละหลัก ในแต่ละช่องนะคะ เริ่มเลยนะคะ ตัวตั้งแรกก็คืออะไรคะ ก็คือ 385,635 ค่ะ แล้วก็ ตัวบวกก็คืออะไรคะ 275,347 ค่ะ เราจะทำการบวกก่อนนะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อย เราบวกแค่ 2 จำนวนนี้ก่อน เริ่มต้นบวกจากหลักไหนก่อนคะ จากหลักหน่วยก่อนค่ะ 5บวก7ได้อะไรคะ 5บวก7ได้ 12 เพราะฉะนั้นใส่ 2 แล้วทดไว้ 1 นะคะ ทดไว้ 1 แล้วเราก็ไปบวกในหลัก 10 ค่ะ 3บวก4ได้ 7 ทดอีก 1 เป็น 8 ค่ะ แล้วเราก็ไปบวกในหลักร้อยค่ะ หลักร้อยก็เอา 6 บวกกับ 3 ได้ 9 ค่ะ จากนั้นไปบวกในหลักไหนต่อคะ ในหลักพันค่ะ หลักพัน 5 บวก 5 ได้ 10 10 ใส่ยังไงคะ ใส่ 0 แล้วทด 1 ไปที่หลักอะไรคะ หลักหมื่นนะคะ ไปที่หลักหมื่น เพราะฉะนั้นได้อะไรคะ ได้อะไร ในหลักหมื่นได้อะไรคะ เอา 8 บวก 7 ได้ 15 แล้วทดอีก 1 เป็น 16 ใส่ 6 ใส่ 6 แล้วทด 1 ไปที่หลักแสนต่อนะคะ แล้วก็ตัวเลขในหลักแสน 3 บวก 2 ได้ 5 ทดอีก 1 เป็น 6 ค่ะ จากนั้นใส่จุลภาคให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จหรือยัง ตอบได้เลยไหมคะ ยัง ถูกไหมคะ เพราะอะไร เพราะตอนนี้เราเพิ่งได้ผลลัพธ์ในวงเล็บเองนะคะ เพิ่งได้ผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกมาเองนะคะ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งคือตัวที่ต้องเอาไปลบนะคะ 96,496 จับมา ทำอะไรคะ จับมาลบกันนะคะ อ้าว ตัวนี้ 2 ลบ 6 ได้ไหม 2 ลบ 6 ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องยืมตัวนี้มา ตัวนี้เหลือ 7 ตัวนี้เป็น 12 12 ลบ 6 ได้ 6 นะคะ ตัวนี้ในหลัก 10 ได้ 7 ตัวตั้งเป็น 7 7 จะลบ 9 ได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องไปยืมในหลักร้อยมา หลักร้อยตัวนี้เหลือ 8 นะคะ ตัวนี้เป็น 17 17 ลบ 9 ได้ยัง ได้แล้ว 17 ลบ 9 เหลืออะไรคะ เหลือ 8 ค่ะ แล้วก็อะไรต่อคะ หลักร้อยต่อใช่ไหมคะ ลบตัวเลขในหลักร้อยต่อก็คือเอา 8 ลบ 4 เหลือ 4 ค่ะ จากนั้นลบหลักไหนต่อคะ ลบตัวเลขในหลักพันนะคะ ตัวตั้งเป็นเลขอะไรคะ ตัวตั้งเป็นเลข 0 จะลบ 6 ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ 0 ลบ 6 ไม่ได้ก็ไปยืมตัวนี้มา ตัวนี้เหลือ 5 ตัวนี้เป็น 10 นะคะ 10 ลบ 6 ได้อะไรคะ ได้ 4 นะคะ แล้วก็ในหลักหมื่น 5 ลบ 9 ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องไปยืมหลักแสนมา ตัวนี้เหลือ 5 ตัวนี้เป็น 15 15 ลบ 9 เหลืออะไรคะ 15 ลบ 9 เหลือ 6 นะคะ แล้วก็หลักแสนก็เลยเหลือเลขอะไรคะ เหลือเลข 5 ค่ะ เพราะว่าไม่มีตัวลบนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 564,486 ค่ะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ตอบให้เรียบร้อย เป็นยังไงคะ มันเหมือนเดิมนะคะ แต่แค่เรามีการดำเนินการมากขึ้นอีก วิธีการก็คือบวกหรือลบในวงเล็บก่อนเสมอนะคะ ไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ในตัวอย่างนี้มีการดำเนินการกี่อย่างคะ 2 อย่างนั่นคือ การลบและการบวกค่ะ และนักเรียนจะต้องทำอะไรก่อน จะทำการลบก่อนหรือบวกก่อน ก็ดูในวงเล็บก่อน ในวงเล็บต้องเอาไปทำอะไรก่อนคะ เอาไปลบก่อนนะคะ เอาไปดูกัน ครูตั้งเลยนะคะ ตัวตั้งใส่ ตัวลบใส่ ใส่เครื่องหมายขีดเส้นอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เป็นการลบ ไปดูค่ะ ตัวตั้งเป็นเลขอะไรคะ ตัวตั้งเป็นเลข1 จะลบ2ได้ไหม ไม่ได้ ต้องไปยืมใคร ยืม0 0มีให้ยืมไหม ไม่มี ต้องไปยืมหลักร้อย ตัวนี้จะเหลือ4 ใช่ไหมคะ ตัวนี้ตัวเองได้รับมาเป็น10 แล้วก็ให้หลักหน่วยยืมก็เลยเหลือ9 และตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็น 11 นะคะ 11 ลบ2 เหลืออะไร 11 ลบ2 เหลือ 9 ค่ะ และตัวเลขในหลัก10 เหลืออะไรคะ เหลือ 9 ลบ 1 ได้อะไรคะ ได้ 8 ค่ะ ในหลักร้อยค่ะ ตัวตั้งเป็นเลข 4 4 จะลบ 7 ได้ไหม ไม่ได้ ทำยังไงคะ ต้องไปยืมในหลักพันมา ตัวนี้เหลือ 8 ตัวนี้เป็น 14 ค่ะ 14 ลบ 7 ได้ยัง ได้แล้ว 14 ลบ 7 ได้ 7 ค่ะ แล้วก็เอาตัวเลขในหลักพัน ตัวตั้งคือ 8 ลบกับตัวลบคือ 7 ได้ 1 ค่ะ แล้วก็เอาหลักหมื่นมาลบกัน นั่นคือ 6 ลบ 4 ได้อะไรคะ 6 ลบ 4 ได้ 2 ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเอาตัวเลขในหลักแสนมาลบ ตัวเลขในหลักแสนลบได้ไหม ตัวตั้งเป็น 3 จะลบ 5 ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ก็ต้องไปยืมในหลักล้านมา ตัวนี้เหลือ 3 ตัวนี้เป็น 13 นะคะ 13 ลบ 5 เหลืออะไรคะ 13 ลบ 5 เหลือ 8 นะคะ แล้วก็หลักล้านลบกันเหลืออะไรคะ เหลือ 1 ค่ะ ใส่จุลภาคให้เรียบร้อย จบยัง ยังนะคะ นักเรียนจะต้องเอาผลลัพธ์ที่ได้จากในวงเล็บ ที่เราลบกันเอาไปทำอะไรต่อคะ เอาไป บวกต่อนะคะ เอาไปบวกต่อ ทีนี้เราก็บวกกันได้เลย ก็คืออะไรคะ 9 บวก 9 เป็นอะไร 18 ใส่ 8 แล้วทด 1 ไว้ในหลัก 10 นะคะ 8 บวก 8 ทดอีก 1 เป็น 8 บวก 8 ได้ 16 ทดอีก 1 เป็น 17 ค่ะ ใส่อะไรคะ ใส่ 7 แล้วทด 1 มานะคะ ที่หลักร้อย มาค่ะ 7 บวก 5 7 บวก 5 ได้ 12 ทดอีก 1 เป็น 13 ใส่ 3 แล้วทด 1 นะคะ บวกในหลักอะไรต่อ บวกในหลักพันต่อค่ะ 1 บวก 2 ได้ 3 ทดอีก 1 เป็น 4 ค่ะ แล้วก็บวกในหลักหมื่นได้เท่าไหร่คะ 2 บวก 4 ได้ 6 ค่ะ บวกในหลักแสนต่อ 8 บวก 5 เป็น 13 ใส่ 3 แล้วทดอีก 1 ค่ะ ในหลักล้าน 3 บวก 1 แล้วทดอีก 1 เป็น 5 ค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ 5,364,378 ค่ะ สังเกตไหมคะว่า 2 ตัวอย่างวงเล็บมันอยู่ข้างหน้า เราก็ทำในวงเล็บข้างหน้าเสร็จแล้ว เมื่อได้ผลลัพธ์มาแล้ว ครูก็เลยตั้งต่อมาเลย ถูกไหมคะ ตั้งเอาไปบวกหรือเอาไปลบต่อได้เลยนะคะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ ตัวอย่างนี้บ้าง เห็นไหมคะว่าจะคล้ายกับ 2 ตัวอย่างที่ผ่านมาก็คือวงเล็บอยู่ข้างหน้า ถ้าวงเล็บอยู่ข้างหน้าแบบนี้แปลว่าเราก็ทำในวงเล็บ เมื่อได้ผลลัพธ์ในวงเล็บเสร็จก็เอาไป ทำต่อไปดำเนินการต่อ กับตัวหลังได้เลยนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้จากในวงเล็บเนี่ยเป็นตัวตั้งของการดำเนินการครั้งต่อไป ไปดูต่อค่ะ ข้อนี้เราก็ทำอะไรคะ ตีตารางในเป็นตารางนะคะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนใช้สมุดที่เป็นตารางอยู่แล้ว นักเรียนก็แค่ใส่ตัวเลขช่องละ 1 ตัวนะคะ จะได้มองได้ชัดเจนขึ้น ตัวตั้งของเราคือ 8,630,022 ค่ะ ตัวลบของเราคือ 6,578,002 ค่ะ ลบกัน เริ่มกันเลย 2 ลบ 2 ได้อะไรคะ ได้ 0 โอ้ ง่ายมากเลย 2 ลบ 0 ได้ 2 ค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 ค่ะ ต่อมาค่ะในหลักพัน 0 ลบ 8 ได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมคะ ก็ต้องไปยืมในหลักหมื่นมา ตัวนี้เหลือ 2 ตัวนี้เป็น 10 10 ลบ 2 โทษ 10 ลบ 8 เหลืออะไรคะ เหลือ 2 ค่ะ ต่อมาค่ะในหลักหมื่น ตัวตั้งเป็น 2 แต่จะลบ 7 ได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องไปยืมในหลักแสนมา ตัวนี้จะเหลือ 5 ตัวนี้เป็น 12 12 ลบ 7 เหลืออะไรคะ เหลือ 5 ค่ะ แล้วก็มาหลักแสนต่อ หลักแสนก็คือ5ลบ5เหลืออะไรคะ เหลือ0ค่ะ แล้วก็หลักล้าน8ลบ6เหลือ2ค่ะ ใส่จุลภาคให้เรียบร้อย จากนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากวงเล็บแรก เราก็จับไปทำอะไรต่อ จับไปลบต่อนะคะ ลบกับใคร ลบกับ 1,477,582 ตัวนี้เป็นตัวตั้ง เพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เป็นผลลัพธ์ที่ได้จากวงเล็บแรกมาเป็นตัวตั้งในการดำเนินการครั้งต่อไปนะคะเราลบต่อเลย หลักหน่วยก่อนเลย0ลบ2ได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องไปยืมในหลัก10มา ตัวนี้เหลือ1 ตัวนี้กลายเป็น10ค่ะ10ลบ2เหลืออะไรคะ เหลือ8ค่ะ หลัก10 1ลบ8ได้ไหม1ลบ8ไม่ได้ ต้องไปยืมหลักร้อยมา หลักร้อยไม่มีให้ยืม ก็ต้องไปยืมหลักพันมา ตัวนี้เหลือ1 ตัวนี้เป็น10 ให้เขายืมไปเหลืออะไรคะ เหลือ9 ตัวเองได้รับยืมมาเป็น11นะคะ11ลบ8เหลืออะไรคะ เหลือ3นะคะ ในหลักร้อยเหลือ10หรือเหลือ9เหลือ9นะคะ เหลือ9 9ลบ5ได้อะไร9ลบ5ได้4ค่ะ มาถึงคิวของหลักพันบ้าง หลักพันตัวตั้งเป็น1ลบ7ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ไปยืมหลักหมื่นมา ตัวนี้เป็น4 ตัวนี้เป็น11 11ลบ7ได้แล้ว11ลบ7ได้4ค่ะ ตัวเลขในหลักหมื่นลบกันได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ก็ไปยืมในหลักแสน หลักแสนไม่มีให้ยืมก็ไปยืมในหลักล้าน ตัวนี้เหลือ1 ตัวนี้เป็น10 ให้เขายืมต่อเหลือ9 ตัวเองได้รับยืมมาเป็น14 14ลบ14ลบ7ได้อะไรคะ14ลบ7ได้7ค่ะ นะคะ ต่อมาในหลักแสนก็จะเหลือ9ลบ4เหลืออะไรคะ เหลือ5 แล้วก็หลักล้าน หลักล้านตัวเองเหลือ1ลบ1ได้อะไร ได้0 เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้องใส่ ใส่จุลภาคให้เรียบร้อย ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 574,438 นะคะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตอบให้เรียบร้อย ทีนี้มาดูตัวอย่างนี้บ้าง เป็นยังไงคะ วงเล็บที่เราจะทำไปอยู่ตัวหลังนะคะ ถึงแม้มันจะไปอยู่ตัวหลัง แต่เราต้องทำในวงเล็บก่อน ครูก็ตั้งเลยนะคะ ครูก็จับ 8,800,559 ลบกับใครคะ ลบกับ 7,475,891 นะคะ ลบกัน เริ่มเลยค่ะ 9 ลบ 1 เหลืออะไร 9 ลบ 1 เหลือ 8 ค่ะ ต่อไป 5 ลบ 9 ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ทำไงคะ ไปยืมตัวนี้มา ตัวนี้เหลือ 4 ตัวนี้เป็น 15 ค่ะ 15 ลบ 9 ได้ยัง ได้แล้ว 15 ลบ 9 เหลือ 6 ค่ะ หลักร้อย 4 ลบ 8 ได้ไหมคะ ตัวตั้งเป็น 4 จะลบ 8 ได้ไหม ไม่ได้ต้องไปยืมหลักพัน หลักพันไม่มี ไปยืมหลักหมื่น หลักหมื่นไม่มี ไปยืมหลักแสน หลักแสนเหลือ 7 ตัวนี้ได้รับยืมมาเป็น 10 ให้เขายืมต่อเหลือ 9 มาถึงนี้ยืมมาเป็น 10 ให้เขายืมต่อเป็น 9 ตัวนี้ได้รับยืมมาเป็น 14 14 ลบ 8 เหลืออะไรคะ เหลือ 6 ค่ะ ต่อมาหลักพัน 9 ลบ 5 เหลือ 4 ค่ะ หลักหมื่น 9 ลบ 7 เหลือ 2 ค่ะ และหลักแสน 7 ลบ 4 เหลืออะไรคะ เหลือ 3 ค่ะ หลักสุดท้าย 8 ลบ 7 หลักล้านนะคะ 8 ลบ 7 เหลือ 1 ค่ะ เรียบร้อย อันนี้เราได้ผลลัพธ์ในวงเล็บซึ่งมันอยู่ตัวหลัง ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1,324,668 ซึ่งตอนนี้ผลลัพธ์ที่เราได้จะกลายไปเป็นตัวบวกนะคะ ดังนั้นจะต้องตั้งใหม่ค่ะ ตั้งใหม่ เอาตัวตั้งตั้งไว้เหมือนเดิมนะคะ ตัวตั้งไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ บวกกับผลลัพธ์ที่เราได้มา เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มา ยกลงมา โอเคไหมคะ แล้วจับมาบวกกันนะคะ 2 บวก 8 เริ่มบวกแล้วนะ 2 บวก 8 ได้อะไร ได้ 10 ใส่ 0 ทดอะไรคะ ทด 1 ค่ะ ต่อมา 6 บวก 3 ได้ 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ใส่ 0 แล้วทด 1 ค่ะ แล้วก็เอา 6 บวก 5 ได้ 11 ทดอีก 1 เป็น 12 ค่ะ ใส่ 2 ทด 1 ค่ะ ทด 1 ตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอา 6 บวก 4 ได้ 10 ทดอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ค่ะ แล้วก็เอา 9 บวก 1 ก่อนก็ได้เป็น 10 บวกอีก 2 เป็น 12 ใส่ 2 แล้วทด 1 ค่ะ เอา 5 บวก 3 ได้ 8 ทดอีก 1 เป็นอะไรคะ เป็น 9 ค่ะ และหลักสุดท้าย 6 บวก 1 ได้อะไรคะ ได้ 7 ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คืออะไรคะ 7,921,200 ค่ะ เป็นยังไง เห็นไหมคะ มันจะต่างกับตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะ วงเล็บมันอยู่ข้างหน้า เราทำต่อไปได้เลย เพราะผลลัพธ์ที่ได้จากวงเล็บมันจะไปเป็นตัวตั้งของการดำเนินการครั้งต่อไป แต่อันนี้ผลลัพธ์ในวงเล็บ มันอยู่ข้างหลัง มันจะต้องไปเป็นตัวบวกหรือเป็นตัวลบของการดำเนินการครั้งต่อไป ดังนั้นมันจะต้องไว้ข้างล่าง ของการดำเนินการครั้งต่อไปนะคะไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ นะคะ อันนี้คือการบวกแล้วก็การลบนะคะ แต่เราทำอะไรก่อนคะ เราทำอะไรก่อน เราทำ ลบก่อนนะคะ เพราะว่าวงเล็บมันอยู่ ที่การลบก่อนนะคะเอามา ตัวตั้งใส่นะคะ ตัวลบใส่นะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ใส่เครื่องหมายให้เรียบร้อย ลบเลยค่ะ ลบเลย 0 ลบ 5 ได้ไหม 0 ลบ 5 ไม่ได้ ไปยืมตัวนี้เหลือ 7 ตัวนี้เป็น 10 10 ลบ 5 เหลือ 5 ค่ะ หลัก 10 7 ลบ 4 เหลือ 3 ค่ะ หลักร้อย 9 ลบ 7 เหลือ 2 ค่ะ หลักพัน ลบกันได้ไหมคะ 6 ลบ 7 ไม่ได้ ต้องไปยืมหลักหมื่นมา ตัวนี้เหลือ 7 ตัวนี้เป็น 16 16 ลบ 7 เหลืออะไรคะ เหลือ 9 ค่ะ แล้วก็ในหลักหมื่น 7 ลบ 8 ได้ไหม ไม่ได้ ต้องไปยืมหลักแสนมา ตัวนี้เหลือ 4 ตัวนี้เป็น 17 17 ลบ 8 เหลืออะไรคะ 17 ลบ 8 เหลือ 9 นะคะ แล้วก็ในหลักแสน 4 ลบ 9 ได้ไหม 4 ลบ 9 ไม่ได้นะคะนี่จะเอา 9 ไปลบ 4 ได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะ 9 ไม่ใช่ตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อ 4 ลบ 9 ไม่ได้ก็ไปยืมในหลักล้านมานะคะ ตัวนี้เหลือ 5 ตัวนี้เป็น 14 14 ลบ 9 เหลืออะไรคะ 14 ลบ 9 เหลือ 5 นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ 5 ลบ 9 ได้ไหม ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าจริงๆ คือเราก็ต้องไปยืมมา ถูกไหม ต้องไปยืมในหลัก 10 ล้านมา แต่ครูให้มองตัวนี้เลย 10 เป็น 15 เลย 15 ลบ 9 เหลืออะไรคะ 15 ลบ 9 เหลือ 6 ค่ะ ไม่ต้องไปยืมให้เสียเวลานะคะ เพราะยังไง ไอ้นี่พอถูกยืมไปมันก็เลยเหลือ 0 อยู่ดี พอ 0 ปุ๊บ ไอ้นี่รับมากลายเป็น 15 ซึ่งค่าเหมือนกันนะคะ ครูก็เลยรวบรัดเป็นเอา 15 ลบ 9 เหลือ 6 เลย คำตอบในล็อตแรกนะคะ วงเล็บที่เราทำอยู่ได้เท่านี้ จากนั้นทำอะไรคะ จากนั้นเอาผลลบที่ได้ ตอนนี้เป็นตัวตั้งหรือตัวบวกในการดำเนินการครั้งต่อไป เพราะครั้งต่อไปเราจะต้องเอาไปบวกถูกไหม ผลลัพธ์ที่ได้จากในวงเล็บเป็นตัว บวกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาไว้ข้างล่างนะคะ เอาไว้ข้างล่าง เพราะฉะนั้นตัวตั้งใส่นะคะ ตัวตั้งใส่ ตัวบวก ตัวบวกก็คือ ตัวนี้ยกลงมาเห็นไหมคะ ยกลงมา จากนั้น ขีดเส้นให้เรียบร้อย แล้วก็บวกกันค่ะ มาเลยบวก นักเรียนบวกได้เร็วขึ้นไหม6บวก5เป็นเท่าไหร่ เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 นะคะ ทด 1 ใส่ไว้จะได้ไม่ลืมนะคะ3บวก3แล้วทดอีก 1 เป็น 7 ค่ะ ต่อมา8บวก2เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ 1 ตัวนี้ไปบวกใคร ไปบวก 9 ก่อนได้ 1บวก9ได้ 10บวก6เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 ค่ะ ทด 1 ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอา1บวก9เป็น 10บวก8เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 นะคะ 5บวก5เป็น 10 ทด1เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ค่ะ 6บวก5ได้ 11 ทดอีก 1 เป็น 12 ค่ะ ก็ใส่ 12 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือได้เท่าไหร่คะ ได้ 12,186,071 ค่ะ ขีดเส้นใต้เขียนตอบอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเกินความสามารถนะคะ ตัวอย่างนี้กันบ้างค่ะ ทำอะไรก่อนคะ ในข้อนี้มีทั้งการลบและการบวก ถูกไหมคะ มีทั้งการลบและการบวก แต่สิ่งที่จะทำก่อนก็คือการบวกค่ะ การบวกนะคะ มาเริ่มกันเลย ตัวตั้ง 9,586,632 แล้วก็ตัวบวกก็คือ 12,562,778 ค่ะ บวกกัน เรียนบวกเลยไหม บวกได้เลยเนาะ2บวก8เป็น 10 ใส่ 0 แล้วทด 1 นะคะ 3บวก7เป็น 10 ทดอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ค่ะ 6บวก7เป็น 13 ทดอีก 1 เป็น 14 ดังนั้นใส่ 4 แล้วทด 1 ค่ะ 6บวก2เป็น 8 ทดอีก 1 เป็น 9 ค่ะ แล้วก็เอา 8บวก6เป็น 14 ใส่ 4 แล้วทด 1 นะคะ 5บวก5เป็น 10 ทดอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 แล้วทด 1 นะคะ เอา 1บวก9ก่อนเป็น 10 บวกอีก 2 เป็น 12 ใส่ 2 ใส่ 2 แล้วทด 1 นะคะ 1 มารวมกับ 1 ตัวนี้เป็น 2 ค่ะ คำตอบ ผลบวกที่ได้ก็คือ 22,149,410 ค่ะจบรอบแรก จากนั้นผลบวกที่ได้ ไปทำหน้าที่อะไรในการดำเนินการครั้งต่อไป เราจะดำเนินการลบต่อใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ที่ได้ ในวงเล็บแรกนี้ไปเป็นตัวอะไรคะ ไปเป็นตัวลบ เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่บรรทัดที่ 2 ในการดำเนินการครั้งต่อไปนะคะ ตัวตั้งใส่อะไรคะ ใส่ 23,360,000 แล้วลบกับตัวลบก็คือ 22,149,410 ค่ะ เห็นไหมคะ ครูยกลงมาข้างล่างนี้ เพราะมันมาเป็นตัวลบนะ เริ่มค่ะ 0 ลบ 0 โอ้ง่ายเลย ต้องยืมไหมเนี่ย 0 ลบ 0 ไม่ต้องยืมนะคะ ก็ใส่ 0 ต่อมา 0 ลบ 1 ได้ปะ ไม่ได้ ต้องไปยืมนะคะ ไม่มีให้ยืม ไม่มีให้ยืม ไปยืมตัวนี้ ตัวนี้เหลือ 5 ตัวนี้เป็น 10 ให้เขายืมต่อเหลือ 9 รับมาเป็น 10 ให้เขายืมต่อเป็น 9 รับมา 10 ให้เขายืมไหม ไม่ได้ให้ยืมต่อใช่ไหมคะ ก็เป็น 10 ลบ 1 เหลืออะไร เหลือ 9 ค่ะ หลักร้อยเหลืออะไรคะ เหลือ 9 9 ลบ 4 เหลืออะไร เหลือ 5 ค่ะ แล้วก็หลักพัน 9 ลบ 9 เหลือ 0 ค่ะ หลักหมื่น 5 ลบ 4 เหลือ 1 ค่ะ หลักแสน 3 ลบ 1 เหลือ 2 ค่ะ หลักล้าน 3 ลบ 2 เหลือ 1 ค่ะ หลัก10ล้าน 2 ลบ 2 เหลืออะไร เหลือ 0 เพราะนั้นไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้องใส่ คำตอบข้อนี้ก็คืออะไรคะ 1,210,590 ค่ะ เป็นยังไงคะ ยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในการบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 แบบระคนนี้นะคะ วิธีการดำเนินการ มีอยู่อันเดียวเลยก็คือ ให้ดำเนินการจากในวงเล็บก่อน เมื่อทำจากในวงเล็บเสร็จค่อยไปดำเนินการครั้งต่อไปนะคะดำเนินการครั้งต่อไป ถ้าเราสังเกตดูนะคะว่าผลลัพธ์ ถ้าวงเล็บมันอยู่หน้าสุด ครูทำต่อเลยเห็นไหมคะ แต่ถ้าผล วงเล็บเนี่ยมันอยู่ข้างหลัง แล้วมันมีตัวตั้งอยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งนั้นจะเอาไปบวกต่อหรือลบต่อ ให้ทำ2ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้านักเรียนยังงงตรงนี้ เรียนกลับไปดูตัวอย่างอีกหนึ่งครั้งแล้วทำซ้ำนะคะ เรียนกำหนดตัวเลขเองก็ได้ ฝึกบวกหรือฝึกลบทำได้เองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนจะชำนาญเพิ่มมากขึ้นเอง คลิปนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ